แต่ปัจจุบันนี้ต้องถือว่า
ครับอดีต
ตรงๆเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าคลั่งรักเลยใช่ไหม
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ
จากเสือตอนนี้เรียกว่ากลายเป็นแบบแมวเชื่องๆได้ยัง
ใช่ครับใช่ครับก็
เฮ้ย ฮัลโหลคิตตี้
ครับก็ตอนนี้ก็มีน้องเบสอยู่ครับใช่ครับคือเราก็พยายามทำให้มันดีที่สุด
แล้วเราสร้างความเชื่อมั่นให้น้องเบสได้ยังไงประวัติเรานี่โอ้โหโชคโชนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ฮะใช่ฮะก็ มันก็คือเราจะไปบอกว่าเฮ้ยพี่ดีอย่างนั้นเฮ้ยพี่อย่างนั้นเราพูดไม่ได้สุดท้ายมันก็เป็นได้แค่คำพูดเนาะเราสิ่งที่เราทำได้มันก็คงจะเป็นการกระทำก็ใช้ช่วงเวลาคุยกันอย่างเงี้ยครับให้มันได้มากที่สุดให้มันเกิดความเข้าใจกันมากที่สุด
แล้วปกติน้องเบสนี่เขาเป็นคนขี้หึงไหม
ก็มีครับมีครับทะเลาะกันบ้างมันมีครับ
แล้วเบสก็ชอบเซอร์ไพรส์ตรงๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนเขาก็แบบว่าผมเซอร์ไพรส์ไปเขาก็เซอร์ไพรส์กลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ล่าสุดนี่คือวันเกิด
ใช่ใช่ครับก็มีวันเกิด
ไหนเขาทำอะไรให้จำได้ไหม
พาไปกินข้าวครับพาไปกินข้าวแล้วก็เสร็จจากกินข้าวก็ไปที่ตึก ไป rooftop บนดาดฟ้าฮะ แล้วก็มีของขวัญตั้งอยู่5กล่องครับ แล้วก็ให้ผมเปิดทีละกล่องทีละกล่องครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์สุดๆเลยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าเทียบความคลั่งรักนี่ ใครมากกว่ากัน
ผมว่ามันก็พอๆกันมันก็พอๆกันใช่ครับสุดท้ายไม่ว่าจะใครคลั่งรักใครอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็คือเรารักกันแหละสุดท้ายมันมีความรักให้กันทั้งคู่ไม่ว่าใครจะทำเยอะทำน้อยทำมากแค่ไหนสุดท้ายมันเกิดจากความตั้งใจที่มันมาจากคำว่ารัก
พอกัน
มันก็เลยมีสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นมาครับ
งั้นวันนี้อยากให้ตรงๆฝากผลงานช่องทางการติดตามสักนิดหนึ่งครับ
ก็ IG แล้วกันครับ Instagram ครับก็ตรงๆ _thestar12 ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณตรงๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ